ครับ มื้อนี้ออกจากป่าหญ้าแล้วมาเว้าเรื่องดินครับ ดินหินแห่ ผมสั่งให้เขาเจ้ามาเทกองไว้แล้วก็สะ มันสิมีขี้หินครับ มันเป็นหิน ผมว่าเอ๊ะดินขี้หินแห่นี่มันสิเหมาะสำหรับพืชประเภทใดนอ <coughs> ผมก็บ่รู้จัก ผมก็เลยลองปลูกเบิ่ง ปลูกหัวสิงไคครับ เอ่อ หัวสิงไคมันสิเกิดบ่ บักฮุ่งก็อยู่นี่สิเกิดบ่ ต้นแคก็อยู่นี่ ผมสิปลูกร่วมเลยครับ ผักหมก็เกิดเอง ต้นบักฮุ่งต้นนี้บ่ใหญ่ ส่ำหัวสิงไค ผักหมมี ตะไคร้มี บักพริกก็มีครับ นี่ผมสิเฮ็ดจั่งซี้ ผมอยากรู้ว่าดินหม้องนี้ที่ซื้อเขาเจ้ามารถหนึ่งนี่สิเอามาถมที่ มันเป็นดินหินแห่ดินแดง เขาเจ้าว่าปลูกหยังก็บ่เกิด ผมเลยอยากลองปลูกเบิ่ง ปลูกลงไปนี่แหละครับ ว่ามันสิเกิดบ่ ตัวใดยังก็สิได้กิน ตัวใดบ่ยังก็แสดงว่าตายไปตามธรรมชาตินะครับ ดอกดาวเรืองก็เกิดบ่เกิด ปลูกไว้ครับ บักพริก บักฮุ่ง ตะไคร้ ผมสิปลูกไว้เบิดคู่อัน ให้เพิ่นเลือกเกิดเอาเอง ต้นใดตายก็บ่ซีเรียส ต้นใดยังก็จั่งเบิ่งกัน ทนุถนอม เอาตัวเองให้รอดนะครับ นี่คือผมปลูกใส่ดินนี่ไว้ ว่ามันสิเกิดบ่นะครับ ยังอยู่ ผักเสียนก็ออก อ้าว เข้าทา ดอกไม้ว่านไปก็เกิด อ้าว ต้นบักแข้ง บักเขือพวง บักฮุง ยังเบิด ดอกดาวเรืองก็ยัง อันนี้ผมกำลังสิหมายถึงว่าผมเอาดินแดงๆ มีขี้หินนี่มาปลูกพืชบ้านเฮานี่ คันเอาใจใส่จักหน่อยใส่ปุ๋ยใส่ อ่า ธาตุอาหารลงไปคือสิดี ส่วนบักเขือพวงบักแข้งบ้านเฮาก็พอได้ขาย โอ้ แมงภูก็มีนะ เห็นบ่ ธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติหลังบ้าน นี่ครับ บักแข้งก็พอได้เก็บขายอยู่ เที่ยวละเจ็ดสิบแปดสิบบาทก็บ่หลาย พอได้อยากได้กินไปนะครับ อันนี้คือบักแข้งเพิ่นเกิด บักเขือพวง ดอกดาวเรืองก็เกิด จังซี่ครับ อันนี้หมายถึงว่าสวนร่วม ร่วมเบิด แล้วแต่เพิ่นสิเกิดครับ ผมบ่ได้ว่า สิ ผักเสียนมี จั่งซี้ครับบักถั่วลองปลูกเบิ่ง อยู่หลังบ้านครับก็สิได้กินหน่วยอยู่เบิ่งทรงนี่ นะครับบ่ต้องย่างไปไกลย่างออกมาก็เด็ดเอาโลด ข้ามมา ป่าผักชีก็มี บักเขือเทศก็มี มันออกหน่วย ผักอีตู่ก็จนแก่เบิดผมเอ๊ะดินนี่ ว่าแต่เราเอาใจใส่นิดนึงนี่ ได้การเลยห้อยสุกอยู่ต้นนี้บักเขือ จั่งซี้ครับ ปลูกไปตามภาษาดิน นี่คือดิน นะครับ ดินซื่อๆครับบ่มีธาตุอาหารหยังดอกผมหั้งอยาก อยากปลูกลองเบิ่งครับ อ่ะขอบคุณดิน ผืนแผ่นดินนะครับ พลิกผืนดิน ให้เป็นโอกาส และพี่น้องก็สิได้กินได้อยาก อย่าขี้คร้านเด้อ พากันปลูกกันฝังเข้าไป พากันปลูกกันฝังเข้าไป มื้อนี้โอ้ปลาขึ้นหน่วยดกแท้ ปลาออกดอกหลายอยู่ตัวนี้ ว้าย เอาขอให้มีดินครับอยู่ได้ ส่งท้ายด้วยดอกพริก กับพริกงามๆ